เร็วเกินไป เมื่อผ้าฝ้ายห่อศพถูกดึงออก มันเผยให้เห็นบางอย่างที่น่าตกใจ
สภาพศพแย่มาก ส่วนหน้าอกเสียหายทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูสิเสียหายหมด ส่วนมือถูกแยกเป็นชิ้นๆและส่วนที่ดีอยู่เพียงส่วนเดียวคือใบหน้า
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ณ หุบเขากษัตริย์ เมื่อคาร์เตอร์เดินลงไปใต้ดิน เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้เจอสุสานของกษัตริย์ คาร์เตอร์ใช้เวลาหลายอาทิตย์สำรวจขนาดของสุสาน และเขาเจออีกห้องหนึ่งเต็มไปด้วยทองคำในนั้นห้องที่ถูกฝังมีแท่นฉาบสีทองขนาดใหญ่เกือบเต็มพื้นที่ของห้อง ภายในมีแท่นบูชาอีกสามชั้น ในที่สุดก็พบโลงหินโบราณภายหลังจากชุดโลงทองทั้งหมด โลงสุดท้ายมีมัมมี่สวมหน้ากากทองคำ คือกษัตริย์นอนอย่างสง่างาม คาร์เตอร์รู้ว่ามีวัตถุทรงคุณค่าถูกห่อด้วยผ้าลินินของมัมมี่ แต่เมื่อพยายามย้ายศพ พบว่าศพติดอยู่กับโลง น้ำมันและยางสนที่รดกษัตริย์ในพิธีแห่งความตายสุดท้ายกลายเป็นวัตถุที่เหมือนกาว มัมมี่ไม่เคลื่อนที่ ดังนั้นดอกเตอร์ดักลาสเดอรี่ผู้รับหน้าที่ย้ายคิงทัตออกจากโลงศพหันไปใช้วิธีที่รุนแรง เขาถือมีดที่อุ่นให้ร้อน และเขาเริ่มหั่นพระศพ เดอรี่ตัดขาคิงทัตอย่างแรก จากนั้นพยายามแงะลำตัวให้หลุด เขาหักคอคิงทัตทิ้งส่วนหัวและหน้ากากไว้ที่เดิม ฟาโรห์ออกจากโลงศพแบบเป็นชิ้นๆ สิ่งที่คนทั้งโลกไม่รู้ คือทีมของคาร์เตอร์ทำให้ศพกษัตริย์หนุ่มเสื่อมเสีย ถ้ามีสิ่งใดปลุกคำสาปได้ สิ่งนี้ได้ทำไปแล้ว ในพิพิธภัณฑ์ไคโร นักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมสแกนร่างมัมมี่ที่ดังที่สุดในโลก แต่ต้องทำให้เทคนิคสมบูรณ์แบบก่อน ขั้นตอนแรก คือชุดการทดสอบมัมมี่ตัวอื่น นักรังสีวิทยาชาวอียิปต์ทำแคทสแกนคิงทัตได้แค่ครั้งเดียว และเครื่องนี้ไม่เคยใช้กับมัมมี่มาก่อน มันถูกออกแบบให้สแกนสิ่งมีชีวิต แค่ตอนนี้ต้องตั้งค่าคำนวณใหม่เพื่อใช้ตรวจสอบคนตาย มัมมี่เด็กนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไคโรมาหลายปี สาเหตุการตายไม่ปรากฏ ยี่สิบศตวรรษหลังจากเธอตายเหมือนไม่น่าเป็นไปได้ที่เราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยห้าขวบนี้ แต่ด้วยภาพเหล่านี้จึงได้คำตอบ เส้นตรงกลางของกระดูกสันหลัง มีการล้ำของกระดูกเล็กน้อย ความจริงคือรอยแตก เด็กน้อยคนนี้ทรมานเพราะคอหัก ถ้าเครื่องแคทสแกนทำให้ปริศนาเช่นนี้กระจ่างได้ มันจะแก้ไขเรื่องของคิงทัตได้ และกระชากเรื่องหลอกลวงรอบพระองค์ออก ข้อมูลเดียวกันจะให้เราได้หน้าตาที่สมบูรณ์ของคิงทัตเป็นครั้งแรก อลิซาเบธเดนส์หนึ่งในประติมากรจากซากโบราณไม่กี่คน หลายปีที่เธอสร้างสิ่งมีชีวิตในอดีตขึ้นใหม่ทำให้เราต้องมองอย่างขนลุกไปยังมนุษย์โบราณ จากโฮโมอิเล็กตัสถึงนีแอนเดอร์ทัลปกติเธอทำงานจากฟอสซิล แต่คราวนี้เธอเริ่มจากกะโหลกดิจิทัล จึงเติมเนื้อหนัง แปลงข้อมูลดิบจากแคทสแกนของคิงทัตเป็นหน้าจริงของกษัตริย์ การสะดุดใจครั้งแรกในตัวคิงทัตเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทีมจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลนำโดยศาสตราจารย์อาร์จีแฮร์ริสันเอ็กซเรย์ศพพระองค์ การค้นพบที่น่าแปลกที่สุดคือสิ่งที่ดูเหมือนลิ่มเลือดที่ฐานของกะโหลกศีรษะ
สิ่งนี้ยังอยู่ในระดับปกติ แต่ความจริงมันอาจจะเกิดเพราะว่าเลือดออก ใต้เยื่อหุ้มสมองและกดทับสมองบริเวณนี้และนี่อาจจะเกิดจากการถูกทุบที่ด้านหลังศีรษะ และอาจรับผิดชอบต่อการตายตามลำดับ
การค้นพบที่ทำให้เกิดทฤษฎีที่คิงทัตถูกฆาตกรรม โดยการเจตนาทุบที่ศีรษะ ความคิดนี้เป็นที่ถกเถียงไปทั่วโลก แต่เกือบ สี่สิบ ปีต่อมาโรเบิร์ตโคนาลีผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของทีมแฮร์ริสัน ยังมีคำถามในการเอ็กซเรย์ภาพนั้น
เอ็กซเรย์ที่เราได้เป็นภาพที่ดีแต่ไม่มีภาพใดบอกเราเกี่ยวกับสาเหตุการตายได้ ถ้าทุตันคามุนได้รับบาดเจ็บด้านหลังศีรษะก็น่าจะมีเลือดคั่งซึ่งปัจจุบันอาจทำให้เยื่อหุ้มสมองเปลี่ยนเป็นหินปูนแต่จากภาพเอ็กซเรย์ไม่มีหลักฐานความเสียหายของกะโหลกศีรษะ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสียหายเลยอีกครั้งหนึ่งที่เครื่องแคทสแกนเปิดเผยคำตอบสุดท้ายหากมีความเสียหายที่กะโหลกศีรษะส่วนหลัง
อีกทฤษฎีหนึ่งออกมาจากเบาะแสที่สอง
ภาพเอ็กซเรย์หน้าอกน่าสนใจเป็นพิเศษ กระดูกสันอกหายไปซี่โครงหลายชิ้นหายไป และซี่โครงหลายชิ้นแตกมันคาดเดาได้ว่าพระองค์เคยเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอาจจะตกจากรถม้าหรือตกจากม้าซึ่งอาจเป็นสาเหตุการตาย
ความคิดนี้น่าจะเป็นจริง รูปวาดบนผนังและรถม้าหกคันในสุสานของคิงทัตบ่งบอกว่าพระองค์ชอบขี่ม้าและล่าสัตว์ แต่ในการชิงชัยของทฤษฎีทั้งหมดข้อเท็จจริงแวดล้อมที่ดีที่สุดชี้ไปที่การฆาตกรรมเพราะเมื่อ สามพันสามร้อย ปีก่อน มีแรงจูงใจที่ชัดเจน ในการฆ่ากษัตริย์หนุ่ม คิงทัตอาจจะเป็นลูกหรือหลานชายของผู้นำที่แปลกแยกที่สุดของอียิปต์ ฟาโรห์นอกรีต อาเคนาเทน อาเคนาเทนเป็นคนหัวรุนแรงผู้ทำลายรากฐานของสังคมชาวอียิปต์ พร้อมด้วยราชินีเนเฟอร์ติติผู้เป็นตำนานอาเคนาเทนโยนเทพเจ้าองค์เก่าของอียิปต์ทิ้งและแทนที่ด้วยเทพเจ้าองค์เดียว คืออาเทน บุตรพระอาทิตย์ พระองค์ถูกเกลียดเพราะเหตุนี้ แต่ทำให้คนที่ชิงชังพระองค์พยายามกำจัดทายาทของพระองค์ด้วยเหรอ พวกเขาฆ่าคิงทัตอย่างนั้นเหรอ ในหุบเขากษัตริย์ เครื่องแคสแกนเคลื่อนที่ประจำตำแหน่ง และในที่สุดก็เป็นเวลาปรากฏตัวของคิงทัต
ผมเคยเปิดมาหลายสุสาน และเข้าไปข้างในดูทุกอย่างแต่สำหรับผมวินาทีนี้พิเศษมากๆเพราะพระองค์เป็นบุคคลพิเศษของชาวอียิปต์
เป็นครั้งแรกในการค้นพบศพพระองค์ ที่คิงทัตออกจากสุสาน ขึ้นมาเหนือพื้นดิน ความลับยังซ่อนลึกอยู่ภายใน ไกลออกไปกว่าพันไมล์ในอังกฤษตอนเหนือมีมัมมี่ศพอื่นให้ความลับจากอดีตเช่นกัน การวิจัยแขนงใหม่ที่มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ อาจช่วยเราไขปริศนาของคำสาป และบ่งชี้ว่าอะไรฆ่าคาราวัน นักวิทยาศาสตร์กำลังเก็บรวบรวมเนื้อเยื่อบริสุทธิ์จากมัมมี่อียิปต์กว่าสิบสองศพ ผลที่ได้เผยให้เห็นจำเลยที่เป็นไปได้ มันคือราพิษ ชัดเจนแล้วว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งในสุสานโบราณ เหล่ามัมมี่เป็นพาหะสารพิษ ก้าวต่อไปคือการหาว่าแม้แต่อากาศจะอันตรายหรือไม่ คำตอบอาจอยู่ทางใต้ห้าสิบไมล์จากไคโร อยู่ใกล้มาก